สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับครั้งนี้ผมจะมาคำนวณมาสรุป3ตัวบนให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย 956 โชคดีครับ ต่อไปเราเริ่ม คำนวณมาสรุปกันดูนะครับ นี่เอง <coughs> สรุป2 3ตัวเนาะต่อจาก EP ที่แล้วเนาะ EP ที่แล้วสรุป2ตัวบนเนาะ2ตัวบนใน EP ที่30นั่นเอง EP ที่31สรุป3ตัวบนนั่นเองก็ คัดมาจาก EP ที่แล้วเนาะ เองผมเลือกมาตัวนี้คือ82ตัวนี้87คือตัวนี้27คือตัวนี้23คือตัวนี้นั่นเองใครไม่ชอบที่ผมเลือกก็ เลือกชุดไหนก็ได้ที่ท่านชอบ มาจับ3ตัวนั่นเองนะครับเนาะ EP 30สรุปไปแล้วเนี่ย ท่านก็เลือก EP ไหนก็ได้นี่วิเคราะห์ให้ชมเนาะใครอยากเห็นวิธีการวิเคราะห์ก็ดูใน EP ที่30ก็จะเห็นเนาะ ทีนี้มาวิเคราะห์3ตัวนะครับ วันที่แล้วก็ วิเคราะห์3ตัว พลาดเนาะหลักร้อยเลือกมาผิดนั่นเอง หลักร้อยเลือกมาผิดแต้มมาผิดแต่ว่าแต้ม นี้ยังไม่หลุดเดินดีเนาะแต้ม110 100หน่วย10หน่วยแต้มโต๊ด นั่นเอง ดอก706มาหมดแล้วเนาะจะมา76เข้าแต้ม7แต้ม6แล้วเข้าแต้ม3เป็น3 3เอง7บวก0ได้7 6บวก0ได้6นั่นเองนี่คือแต้มโต๊ดเนาะ7บวก6ได้3เอง เข้าทั้งสองเรียกว่าเต็ม ตัวนี้นะครับแต่ถ้าไม่ตรงกันคือคัดออกเนาะ แต้มโต๊ดนี่เข้าตลอดนะ <coughs> ส่วนมากนะ ทีนี้ ผมเลือกหลักร้อย ที่ยังไม่หลุดนั่นเอง หลักร้อยพิเศษนะงวดที่แล้วเข้าอยู่แต่ว่า ไม่ได้ตัวเนื่องจากไปจับกับชุดใหญ่นะ จับชุดใหญ่ชุดใหญ่หลุด2ตัวนี้ เลยไม่ได้ตัวเนาะชุดใหญ่ใหญ่งวดนี้จะดูเฉยๆนะ หลักร้อยชุดใหญ่ดูเฉยๆอันนี้ นี่ คำนวณไว้แต่ดูเฉยๆงวดนี้45601ยังไม่หลุดเนาะ45601ยังไม่เคยหลุด20งวดผ่านเนาะ ศูนย์นี้หลุดไปแล้วแต่ศูนย์นี้ยังเดินดีอยู่เลยเนาะ45601 25 21 2 3 4 5 6 26งวดแล้วยังไม่หลุดเนาะอันนี้ ก็เอามาเขียนไว้ในนี้นั่นเองหลักร้อยนี่ยังไม่หลุดนะครับเองตั้งแต่เดินยังไม่หลุด นั่นเองเลยเลือกใช้สูตรเดียวเลยนะ วัดใจปีหนึ่งสูตรที่ยังไม่เคยหลุดจะเป็นไงไม่รู้เนาะ <coughs> เอามาเทียบชนกับชุดใหญ่เดี๋ยว มีปัญหาหลุด ก็เลยใช้ สูตรเดียววัดดวงแล้วก็ แต้มรวมเรา สูตรที่ยังเดินดีคือตัวนี้เนาะแต้มรวม3ตะบนนะครับมีปรับมีอะไร มีสูตร3ที่เดินดีอยู่นั่นเอง นี่จะปรับเป็น7ตัวดูว่า2สูตรนี้สูตรไหนจะเดินต่อนะครับ ถ้าหลุด อีกคือยกเลิกใช้งานจะยืนแค่นี้นะ นี่แค่7ตัวนะสเต็ม ถ้าเดินต่อ2สูตรก็จะ เขียนอีกหน้าหนึ่งปรับใหม่นั่นเอง ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็เอาสูตรใดสูตรหนึ่งไปใช้งานแล้วก็สูตรนี้ด้วยนั่นเอง วันนี้ใช้สูตรเดียวเนาะ นี่แล้วเข้าแต้ม3เนาะ706 7บวก0บวก6ได้13แต้ม3งวดนี้80356นั่นเองหลุดแค่1งวดนั่นเองนะครับ25งวดผ่านเนาะ หลุดแค่1งวดนั่นเองมันเข้าตลอดนั่นเอง8036นั่นเอง80356เอามาเขียนในนี้นั่นเองเนาะเอามาวิเคราะห์เนาะ101สูตรแต้มรวม100หน่วย1สูตรนะวัดใจ ของอย่างนี้ แต้มตุ๊ด ยังไม่หลุดเดินดีมากเลย นี่ เองถ้ามันโดนตัวคัด เองส่วนมากมันจะชน <laughs> มันคัดไม่ค่อยได้แต้มตุ๊ดเนาะ <coughs> อันนี้มาจับ3ตัวเนาะเอา82 87 27 23นี่ตัวที่เด่นสุดที่ผมเลือกมาที่มันชนยกกำลังเด่นสุดแล้วชอบด้วยนั่นเองก็เลยวัดไปที่ชนเยอะสุด4ตัวนี้จะมาไม่รู้เนาะ เองนั่นเอง สมาชิก FC ชอบชุดไหนก็เอามาจับได้นะครับตามใจชอบเลย หลักร้อย4 5 6 0 1เนาะจับตัวนี้เดี๋ยวผมจะจับแบบทางลัดจับที่เดียวชนเลยนะแต่ถ้าจับเต็มสูตรก็จะเป็น1 2 3 4ชุด1 2 3 4 5 5 25กับ จับกับแต้มก็5 25ก็จะเป็นอย่างละ25ชุดนั่นเองแล้วก็มาชนกันหนึ่งครั้ง3ตัวบน25ชุดชนกันนั่นเองถ้าไปจับกับหลักร้อยก็ได้25ชุดถ้า4ชุดนี้มาจับกับแต้มก็ได้25ชุดเท่ากัน เพราะมัน5ตัวเท่ากัน นั่นเองแต่ตัวชนผมจะเอาเฉพาะตัวชนจับทีเดียวเลยไม่จับเต็มสูตรเนาะนั่นเองจับทีเดียวชนแบบนี้เนาะ จับทีละตัวเลย4 8 2บวกกัน8บวก2ได้10เนาะ ได้4ไม่มีแต้ม4ไม่ชนนั่นเองนะครับ เด่นแต่มันเด่นรองไม่ชนเอาเด่นสุดคือตัวชนนั่นเอง5 8 2 5บวก8บวก2ได้15แต้ม5เองเข้าอยู่ก็เอา อย่างนี้เลยเนาะ 582 682ได้16แต้ม6โอเค แต้มละ10หน่วยชนก่อนเลย082ได้10แต้ม0ชนเอาเขียนตัวชนไว้อย่างนี้นะนั่นเอง182ได้11ไม่ชนนั่นเองทีนี้ก็เอา จับชุดจากกับ87เนาะ487 487ได้19แต้ม9ไม่ชน587ได้20แต้ม0ชน เนี่ยเป็น587ได้20แต้ม0 687ได้21แต้ม1ไม่ชน087 087ได้15แต้ม5อันเอง นี่087ได้15อันเอง187ได้16 187ได้16แต้ม6เนาะมีชนนั่นเอง ทีนี้จับ27เนาะ427ได้427 9บวก4ได้13แต้ม3มีชนนั่นเองก็จะเป็น427นั่นเองแล้วก็527ได้14แต้ม4ไม่ชน627ได้15แต้ม5มีนะครับ627 627ได้15แต้ม5มีแล้วก็027ได้9ไม่ชนแต้ม9 6อ้าวไม่ใช่ที่127ได้10แต้ม0 127นั่นเอง ได้10แต้ม0ทีนี้23เนาะ423แต้ม9ไม่ชน523ได้10ชนแต้ม10เอ้ยชนแต้ม0แล้วเมื่อกี้เนาะ523ได้10แต้ม0 523ได้10แต้ม0นั่นเองแล้วก็623ได้11แต้ม1ไม่ชน023ได้5แต้ม5ชนตรงนี้นะเองนะครับเนาะ123ได้6แต้ม6นั่นเองนี่เป็น1 2 3เอง นะครับ ก็จะครบทุกตัวแล้วเอง เป็นสามตำบลที่ชน หลักร้อยและแต้ม นะถ้าไม่หลุด ถ้าสองตัวบนนี้เข้านะถ้าจับมาเข้า สองตัวบน นั่นเอง ตรงหรือกลับมาช่างถ้าเข้าแล้วก็หลักร้อยเข้าแต้มสามตัวบนเข้า3ตัวบนไม่อยู่ไหนเลยอยู่ใน กลุ่มนี้นั่นเองนะครับนะ2ตัวบนยกมาต้องเข้าด้วยร้อยยกมาต้องเข้าด้วยแต้ม3ตัวบนยกมาต้องเดินต่อด้วยนั่นเอง3ตัวบนจึงจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นี่ถ้า FC ไม่ชอบนะครับ2ตัวบนที่ยกมานี้ก็ให้เลือก ใน EP ที่30หรือ EP ใดๆก็ตามที่ท่านชอบมาเองมาจับก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ นั่นเอง ในนี้ ผมทดลองจับ แต้ม110หน่วยนะมันชนทุกตัวเลยนะครับเนาะ นี่เช่น5บวก8ได้3มีแต้มนี้เนาะ เข้าแล้วก็7 2 5 2ได้7เข้าอันเอง เข้าทั้งสองสูตรเหมือนกัน อย่างนี้เข้าหมดทุกตัวเลยไล่ดูแล้วนั่นเองนะครับนั้นเช่น5บวก8ได้3นั่นเอง5 7ได้2นี่อย่างนี้นะ มันเข้าทั้งสองสูตรทุกตัวในนี้ผมไล่ดูแล้วนั่นเองเนาะก็เลยไม่ไล่ให้ชมกันแค่เขียนดูให้ดูเฉยๆนี่นะครับเนาะ ไม่มีตัวคัดออกได้เลยชนทั้งสองเลยชนแต้มตัวทั้งสองทั้งหมดทุกตัว นั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้ที่น่าจะมานะ หลักร้อย ผมชอบ เลข5นะหลักร้อยส่วนตัว งวดนี้ชอบเลข5เลยนะครับนี่ หลักร้อยยืนที่5เลย งวดนี้ชอบ ส่วนตัวหลักร้อยคือ เลข5จะมาไหมนะครับเอง ถ้า5ไม่มา27นี่จะมาอะไร ตัวนั้นที่น่าจะมา5ไม่มานะครับ <coughs> แต้มไหนจะมา ตัวนี้เด่นสุดเลย ใครชอบ สมมติว่าใครชอบชุด82ก็เอา3ชุดนี้ใครชอบชุด87ก็3ชุดนี้ง่ายๆก็ได้เนาะ ใครชอบชุด27ก็แถวนี้ใครชอบชุด23ก็แถวนี้นะครับตามใจชอบ นี่ใครชอบหลักร้อย5ก็3ชุดนี้นี่ใครชอบ104ชุดเดียวนะ ใครชอบเลข4ใน3ตำบลเลือกตัวนี้เลยชุดเดียว นั่นเอง เป็นเลข4นั่นเองนะครับเทคนิคการเลือกเนาะ สูตรที่ท่านชอบมาเทียบชนก็ได้นั่นเองนะให้มันคัดอีกหนึ่งครั้งก็ได้นี่ นั่นเองนะครับอันนี้คือชอบส่วนตัวนะตามชุดนี้นั่นเอง และ ชุดนี้ที่เด่นสุดอันดับหนึ่งเองไม่มีเลข5ถ้าเอา5มาแต้มก็จะหลุดนะ527 527มันก็จะเป็นแต้ม4นะ527ไม่มาแน่นอนเลยเพราะแต้ม4แต้ม4มีแค่สูตรเดียวเอง527จะไม่ได้เนาะ ถ้า เนี่ย <coughs> แต้มเด่นสุด ต้องเลือก สมาชิกท่านผู้ชมต้องเลือกเองนะครับคนชอบตัวไหนเนาะอันเองมีสิทธิ์มาได้ทั้งหมดเลย อันเอง27คัดไม่ได้เลย นะ27เลือกทุกตัวแล้วแล้วกันนะครับนะเองตัวที่น่าจะมาแล้วกัน นี่นะครับเอง นี่เอง <coughs> ตามตัว1 2 3 4 5 6 6ชุดนี้นะมาที่สุดนะครับ อันเอง ชุดที่น่าจะมาคือ27ร้อยที่น่าจะมาคือ5อ่ะมันขัดกันหน่อยๆก็เลย ให้ดิดเท่ากันเลยนะอันเอง ให้เด่นเท่ากัน6ชุดนี้ ให้เด่นเท่ากัน นะครับ เด่นเท่ากัน ที่ท่านผู้ชมมีวิธีการเลือกก็เอาไปคัดเอาเองนะครับตามใจชอบเลยนะครับ มีเทคนิคที่คัดได้น้อยกว่านี้นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับเนาะ เราเองตามใจชอบเลยนะครับ นี่เอง <coughs> ตรงนี้ก็เด่นเหมือนกัน นี่เอง ให้เป็นเด่นรองแล้วกัน เด่นรอง6ชุดเด่นสุด6ชุดแล้วกัน1 2 3 4 5 6เด่นรอง1 2 3 4 5 6เท่ากันนะครับตามใจชอบเลยนะครับเนาะ นั่นเอง สรุป3ตัวบนนะครับในปีที่31นะครับ ก่อนออกนะครับนั่นเอง ก็ได้ตามนี้นะครับ2ตัวบนที่ชอบเด่นสุด ยกมา4ชุดนี้เนาะนั่นเอง2 8 7 2 7 2 3ใครไม่ชอบ4ชุดนี้ก็เลือกเอาชุดไหนก็ได้ตามใจชอบมาจากหลักร้อย นั่นเอง กับแต้มก็จะได้เอาเองตามใจชอบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนั่นเอง ขอให้สมาชิกขอให้ FC ท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่าน จงโชคดีครับ